สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ បងគឹមបានមុនឆាន់នឹងបនផងទេ
เพนวะ
เพน
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
เร็ว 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 ตอนนี้เลยจับดวงตาเลย น้องไม้ตุกแดง นุ่งตัวนุ่งแพรคมลอง เดิมมันตกละ จะนับ
โอ้ย <laughs> คนเพิ่งตื่นไม่สนใจเลย คนเพิ่งตื่นไม่สนใจเลย ดูทำหน้า <laughs> ดูทำหน้า
ไม่ได้กราบพระเลย
<laughs> ดูทำหน้า ยิ้มหน่อยดิ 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 โอ้ย <laughs> มาไม่ทันเลย บรรยากาศยามเช้านี้นะครับ เมื่อคืนคิดว่าฝนจะตกซ้ำ เมฆมืดมาเกือบทั้งวัน เดี๋ยวก็ครึ้ม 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 เหมือนฝนจะตก ปรากฏว่าไม่ตกนะ ตกแต่กลางคืนเมื่อวานซืนนะพี่น้อง อย่างน้อยก็ยังดีนะ ยังนะ มีน้ำมีท่า คลองหยุดไหลแล้ว เพราะว่าน้ำไหลไปหมดแล้วนะครับ บรรยากาศยามเช้านี้ ข้าวนาแปลงนี้เขาก็ตัดข้าวตัดหญ้าออกไปเพื่อให้ต้นข้าวใหม่ได้ผลิยอดขึ้นมา ไม่งั้นสู้กองทัพหญ้าไม่ได้พี่น้องนะครับ ไม่ว่าเราไม่ว่าเขา ปีนี้ฝนส่งมาดีแต่ว่าส่งมาแล้วก็สะดุด หยุด ความต่อเนื่อง เหมือนหยุดการติดต่อก็เลย นี่แหละนะ ชีวิตชาวนา สำหรับเช้านี้พี่น้องได้ดูได้ชมคลิปใส่บาตร อย่าลืมมาอนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะครับ ดูเมฆฟ้าครึ้มนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ